Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องเลยสำหรับ อี พี สอง นะคะ ที่แนะนำท็อปปิ้งของทุกๆตัวเลยเนาะสำหรับมือใหม่ก็สามารถนำตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมแต่งเมืองนะคะ ของทางเพจเซฟเองนะคะ 8bahtz เนาะมาอ่านกติกาได้ที่หน้าเพจเลยนะคะ และพร้อมรับรางวัลต่างๆเลยนะ ค่ะ ขอฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะ สปอนเซอร์ใจดีของทางเราก็คือ CookieLand Shop นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะคะ หากเติมนะคะ ครบประมาณ สองร้อย กว่าบาทขึ้นไปเนาะก็จะได้รับนะคะ ในส่วนของเพชรนะ สามพัน เพชรนะคะ แล้วก็ได้ลูกบากอีกเนาะอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็สามารถเติมแพ็คแสงนะคะ หรือแพ็คซากุระนะคะ เพื่อเก็บกลีบดอกซากุระได้เลยนะคะ ทุกคนเติมดีเติมไวนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เอาละค่ะในส่วนของไลแลกนะคะก็จะใส่นะคะในส่วนของท็อปปิ้งพลังโจมตีค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คือถึงแม้ว่าจะเห็นว่าน้องเนี่ยเป็นสาย support นะคะ แต่ถ้าน้องเนี่ยคู่กับสมบัติตีไวและมินช็อกนะคะ ที่เพิ่มในส่วนของความเร็วโจมตีแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่า damage นี้คือแรงทะลุมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของอดอกปุยฝ้ายนะคะ ก็มีท็อปปิ้งมากมายเนาะเซฟก็จะแปะให้ดูนะคะ คือมันเหมาะถึงกับสามท็อปปิ้ง ที่จริงอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนก็อยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ท็อปปิ้งอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าจัดเป็น top three นะคะสำหรับตัวหน้าปั้นประจำซีซั่นนี้และติด rank arena นะคะ ที่เซฟจัด tier list ไว้ คือต้องบอกเลยค่ะว่า ดอกปุยฝ้ายเนี่ยเป็นตัวที่ support ที่ดีมากนะคะ damage ได้ heal ได้นะคะ ไหนจะเอ่อมี summon นะคะ ในส่วนของน้องแกะอีก โอ้โห ทุกๆคน คือต้องบอกเลยนะคะว่าปังมากนะคะ ยังไม่มีสิ่งใดนะคะ มากลบน้องได้ ตัวของเคเวเวตค่ะ เคเวเวตนะคะ จากที่เซฟได้ลองเล่นดูแล้วถึงแม้น้องเป็นสายจู่โจมนะคะ แต่ cool time น้องนานมากทุกคนนะคะ อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ถ้าใครจะลองเล่นเนี่ยใส่เป็นลดความเสียหายล้วนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยไม่มีตัวไหนมาช่วยแท้งเลยนะคะ ได้น้องเวลเวตเนี่ยมาช่วยเนาะ ก็เอาน้องยืนข้างหน้าได้ค่ะ ใส่เป็นท็อปปิ้งอัลมอนด์นะคะ หรือที่มันเขียนว่าลดความเสียหายนะทุกคนเอามาใช้แก้ขัดกันก่อนได้นะคะ skill ของน้องเนี่ยก็คือจะดึงตัวหลังสุดมา stun ข้างหน้านะคะ ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ต่อมานะคะในส่วนของ Dark Choco นะคะ ก็เหมาะกันซ็อก ทั้งสองท็อปปิ้งเลยทุกคนคือเป็นตัวที่ลดนะคะพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถึง เจ็ด วินาทีนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ก็นำมาใช้ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ใช้ตีมังกรนะคะ หรือตีพวกบอสเดี่ยวๆนะคะ ได้เนาะท็อปปิ้งใช้ได้ทั้งโจมตีล้วนนะคะและลดความเสียหายล้วนขึ้นอยู่กับว่าเจออยู่ในด่านไหนเช่นถ้าลงด่านนะคะ แล้วไม่มีตัวไหนช่วยแทงใส่เป็นลดความเสียหายล้วน หรือถ้าเกิดในส่วนของตีมังกรกิลนะคะ แล้วคิดว่ายืนไหวนะคะ ใส่เป็นโจมตีล้วนก็ได้ หรือจะเป็นลดความเสียหายล้วนก็ได้เช่นกันเนาะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนหรือแต่ละทีมเนี่ยจะเล่นนะคะ ในส่วนของดาร์คช็อกโก้ไปในทิศทางไหนมากกว่านะคะ คือเป็นตัวที่สามารถใส่ได้ทั้งสองท็อปปิ้งเลย แล้วก็ cool time เนี่ยค่อนข้างไวอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนติด top meta นะจ๊ะทุกคนว่าไม่ได้เด้อนะนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออไม่มีตัวไหนมายืนแท้งนำดาร์คช็อกโก้นะคะ มายืนได้เนาะถ้าเกิดบังเอิญสุ่มได้คุณเต้าน้องพอดีนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของลุงอัลมอนด์ของเรานะคะ ก็ลุงอัลมอนด์เนี่ยจะใช้นะคะ เวลาเราจะเอ่อตีตัวไหนที่เป็น combo เนาะหรือมังกรกิวนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ใช้นะคะในส่วนของลุงอัลมอนด์เช่นกันตามแล้วแต่ว่า แต่ละทีมเนี่ยจะถนัดอันไหนนะคะ แล้วก็เอ่อใช้กับทีมตีไวค่อนข้างดีเช่นกันนะคะ ใน arena เนาะหรือในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ก็ หลักๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายแล้วก็ cool time คือขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ยเราจะใช้นะคะคู่กับอะไร คือจะบอกว่าการใช้ลูกอัลมอนด์เนี่ยจะเป็นการทำ combo ด้วยนะคะ ต่อมาเนาะในส่วนของน้องชูครีมนะคะเต้าน่ารักของเราเนาะก็ท็อปปิ้งที่เซฟเลือกใส่ให้น้องนะคะ ก็จะเป็นอัตรา critical เนาะแล้วก็เป็นพลังโจมตีคู่กันนะคะ เดี๋ยวเซฟให้ดูนะทุกคน คือจะบอกว่าตัวน้องเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งติด cri นะคะน้องก็จะ damage แรงนะคะ แล้วก็ทำการ heal เนี่ยค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะเซฟก็เลยจะทำสองท็อปปิ้งเนี้ยไปควบคู่กันนะคะ แต่เน้นในส่วนของลดความเสียหายให้มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องอาจจะตัวแตกนะคะ ก่อนที่จะได้ใช้ skill ได้นะครับนะ อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะ เอาละค่ะตัวต่อมานะคะ เป็นในส่วนของคุณสปาร์กิ้งของเรานั่นเองค่ะ ที่เซฟใช้นะคะ หรือถ้าใครบังเอิญสุ่มได้คุณสปาร์กิ้งมาท็อปปิ้งแนะนำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ cool time หรือเป็นลดความเสียหายนะคะ แต่เซฟเนี่ยใช้ cool time เพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยได้ skill บ่อยๆ เพราะว่าของ skill ของสปาร์กิ้งนะคะ ก็คือจะเพิ่มอัตรา critical ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการฟื้นฟูเนาะ เซฟก็เลยค่อนข้างสนใจตรงนี้มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ้ย buff ไวเนาะ จะทำการเพิ่มอัตรา cri ค่อนข้างดี แต่ถามว่าได้ใช้บ่อยไหมนะคะ ก็จะใช้ตัวอื่นมากกว่านะคะ เพราะว่ายังฮิวไม่ค่อยแรงนะคะ ในมุมของความคิดของเซฟนะคะ ต่อมานะคะมัดแลนตัวนี้คือจะบอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละทีมเลยว่าแต่ละทีมจะใช้ยังไงนะคะ จะมีลดความเสียหาย สาม โจมตีสอง หรือโจมตีสาม ลดความเสียหายสอง โจมตีสาม ตีไว้สอง อันนี้คือหลากหลายมากนะคะ ก็เลยจะบอกทุกคนว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะทำท็อปปิ้งแนวไหนเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นโจมตีล้วนนะคะ ก็ได้เช่นกัน แต่มีในส่วนของความเร็วโจมตีเพิ่มมาด้วยเนี่ยจะดีมากๆนะคะ แต่มันจะทำยากอีกอย่างหนึ่งก็คือลดความเสียหายนะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยยืนหน้าเนาะ ก็จะโดน damage ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ต้องคำนึงในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน แต่ถามว่าน่าปั้นไหม คู่กับทีมดีไวถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของคุณจิ้งจอกเก้าหางนะคะ ใช้ลง arena คู่กับกล้าหาญนี่คือดีมากนะคะ ก็เดี๋ยวเซฟเนี่ยจะแปะตัวของเอ่อท็อปปิ้งนะคะ ให้ทุกคนไว้นะใต้อ่า description ด้านล่างนะคะ หรือคำอธิบายด้านล่างเนาะ เป็นทีมจิ้งจอกเก้าหางนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกัน เพราะว่ารายละเอียดท็อปปิ้งเนี่ยค่อนข้างยาวมากๆเลยนะคะ เพื่ออยากจะกระชับเวลาให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของคุณรสนมค่ะ ก็ท็อปปิ้งสำหรับตัวสายแทงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนอย่างเดียวเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ เพราะว่าลดความเสียหายล้วนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผล มากๆเลยนะคะ ทำให้ตัวของรสนมเนี่ยจากที่เป็นแทงที่ยืนอึดอยู่แล้วยืนอึดขึ้นมาอีกนะคะ แล้วแถมยังมียั่วยุศัตรูได้อีกด้วยจะบอกว่าตัวของรสนมเนี่ยเป็นตัวแทงที่อึดมากๆเลยนะคะ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยติดโพหรือไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเขาเนี่ยจะยืนอึดอยู่คนเดียวนะคะ ส่วนเพื่อนสมาชิกต่างๆเนี่ยคือตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ ส่วนรสนมเนี่ยก็โจมตีค่อนข้างเบาด้วยนะคะ เผื่อแบบถ้าเหลือตัวสุดท้ายอะไรเงี้ยก็โจมตีเบานะทุกคน ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยใช้รสนมเท่าไหร่ แต่ถ้าถามถึงแท้งที่อึดนะคะ การันตีเลยว่ารสนมเนี่ยอึดแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ ตัวถัดมาเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากคุณพาเฟ่ของเรานะคะ ก็ วันที่ สามสิบ นะคะ วันเสาร์นี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการ อ่า เขาเรียกไงอ่ะ การร้องเพลงของคุณเอิร์ธนะคะ ภัทรวีด้วยนะคะ ก็มาชมกันได้เลยนะจ๊ะ ท็อปปิ้งเป็นสิ่งที่จำเป็นเด้อนะคะ หยอกเล่นกันก่อนค่ะ ท็อปปิ้งของน้องที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนหรือคุณทำล้วนนะคะคุณทำล้วนใช้กรณีไหน กรณีลง arena และอยากให้ทำการใช้ skill ไว แต่ถ้าเราอยากเล่นสายอึดถึกบึนนะคะ ก็ให้ใช้เป็นลดความเสียหายล้วน ห้า เมตรไปเลยค่ะนะคะ ตัวของพาเฟ่เนี่ยฮิวแรงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลด debuff นะคะ ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน ต่อมานะคะ ตัวถัดมาเนี่ยที่เซฟนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของสมุนไพรค่ะ เป็นสารรักษาเต็มตัวนะคะ ที่ไม่สามารถทำ damage มดกัดได้นะคะ ก็ท็อปปิ้งแนะนำเซฟแนะนำเป็นสองอันเนาะ ก็คือจะเป็น cool time สามเม็ดลดความเสียหายสองเม็ดนะคะ อันนี้เนี่ยเอาไว้ล้าง debuff นะในส่วนของ Brown Sugar นะคะ และยังให้น้องเนี่ยสามารถยืนได้อีกด้วยเนาะ Brown Sugar นะคะ จะใช้ skill เนี่ยก็เลยทำ cool time ของน้องนะคะ ประมาณ สิบสอง เปอร์ถึง สิบสาม เปอร์ขึ้นไปนะคะ จะได้ล้าง debuff พอดีนะคะ แบบพอดีเด๊ะๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้คำนึงถึงการล้าง buff พอดีขนาดนั้นเนาะ จะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเพื่อยืนอึดด้วยนะคะ แล้วคอยช่วยล้าง debuff ด้วยก็ได้เช่นกันเนาะ แต่มันจะไม่ค่อยตรงกับจังหวะนะคะ ที่ทางของ Brown Sugar นะใช้ skill สักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เลย อยากจะบอกตรงนี้ว่า เอ่ออ้อมีอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ พอเขาเรียกไง ถ้ายืนไม่ไหว จะไม่สามารถทนกับ damage ได้นะคะ หรือโดนทีมตีไวตีเนี่ย อาจจะโดนรวบทีเดียวเลยก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อเสียที่เซฟรู้สึกว่าอยากให้ปรับแก้นะ คือ ต้นกล้านะคะของสมุนไพรที่มันขึ้นตรงใต้เท้าเนาะ คือมันจะแหมะอยู่ตรงนั้นนะทุกคน มันจะไม่แบบฮิวตามตัวนะคะ เหมือนตัวของดอกไฟฟ้าหรือตัวของพาเฟ่นะคะ ถ้าเกิดว่าสมุนไพรเนี่ย ได้ทำการฮิวแล้วไอ้ตัวต้นกล้าข้างล่างเนี่ย มันฮิวตามตัวหรือมันแบบตามไปด้วยเวลาเราเดินไปเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เผื่อแบบเดฟผ่านมาเห็นทางนี้เนาะ แล้วนำไปประสานงานต่อนะคะ ก็น่าสนใจนะคะ ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้นะ น้องสมุนไพรจะแบบน่าใช้ยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะคะ อ่า ตัวสมุนไพรเนี่ยจะเป็นตัวแถวหลังนะทุกคน แนวหลังนะคะ ก็อาจจะสับสนสีนิดนึงนะคะ ที่จริงน้องเป็นสีเขียวเนาะ ก็ skin นะคะ ของเซฟเนี่ย เอาเป็น skin mint มานะคะ มันก็เลยแบบดูเป็นสีฟ้าๆนะคะ เอาละค่ะ ในตัวถัดมานะคะ ที่ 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 ที่นะคะ อ่ะ กลัวทุกคนเบื่อกันไปก่อนนะคะ อ่ะ ตัวถัดมานะคะ ที่เซฟจะแนะนำให้ทุกๆคนนะคะ ได้ทำการรู้จักกันเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของคุณเครปสตรอเบอรี่ของเรานะคะ เป็นแทงที่ เป็นแทง epic ที่อึดแล้วก็มีคุณสมบัตินะคะ ประโยชน์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเคฟเนี่ยติดโพลนะคะ หนึ่งในสามคุกกี้ที่น่าปั้นด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อน้องเป็นตัวแท้งนะคะ ที่ยืนค่อนข้างอึดไม่พอเนาะ น้องนะคะยังสามารถนะคะที่จะแจกลดความเสียหายให้กับสมาชิกในทีมที่เลือดต่ำสองตัวได้นะคะ ก็ทำให้เพื่อนเนี่ยอึดไปด้วยนั่นเอง ท็อปปิ้งแนะนำนะคะ จะเป็นลดความเสียหายและ cool time แต่สำหรับมือใหม่นะคะ หรือใครจะมาลงด่านเนี่ยแนะนำเป็นลดความเสียหายก่อนนะทุกคน เพราะว่า การที่น้องยืนอึดนะคะจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนะคะยืนใช้ skill ต่อไปได้นะทุกคนนะคะก็เลยอยากจะแนะนำน้องในส่วนของน้องเคปสตรอเบอรี่นะคะเป็นลดความเสียหายล้วนนั่นเองนะคะก็ skill น้องค่อนข้างไวอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องซีเรียสในส่วนของตรงนั้นมากก็ได้เช่นกันนะคะทุกคนนะลดความเสียหายล้วนนะคะเอาไว้ลงด่านเนาะก็คือถ้าน้องใช้ลดความเสียหายเนี่ยเอาจริงๆคือน้องน้องอึดเลยนะทุกคนนะคะอยากจะบอกไว้ก่อนนะคะเอาล่ะก็ น้องเคฟสตรอเบอรี่นะคะถ้าใครใช้ cool time ก็อย่าลืมนะคะ off ลองลดความเสียหายต้องมีด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแท้งนะคะแต่ถ้าไม่มีลดความเสียหายเลยนะคะอาจจะทำให้น้องยืนไม่ไหวเองค่ะ มิ้นช็อกนะคะเซฟใช้เป็น ทางลดความเสียหายแล้วก็ cool time นะคะแต่ว่าใช้ลดความเสียหายเนาะเวลาไปยืนนะคะน้องจะยืนไม่ค่อยไหวนะคะเซฟก็เลยใช้เป็นลดความเสียหายนั่นเองนะคะทุกคนแต่ทุกคนลองดูก่อนนะคะว่าเวลาเราอยากให้ buff เนาะให้น้องเนี่ยใช้ buff เนาะใช้ skill เพื่อได้ buff เพื่อนนะคะลองดูว่าอยากให้ใช้ skill เร็วแค่ไหนเนาะถ้าอยากให้แบบใช้ skill ไวๆเลยเนี่ยใช้เป็น cool time ล้วนก็ได้เช่นกันนะคะแต่ต้องคำนึงถึงลดความเสียหายด้วยนั่นเองนะคะทุกคน ตัวน้องนะคะฮิวแรงระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าแถม buff ให้เพื่อนด้วยนะในส่วนของความเร็วโจมตีนะคะเป็นอะไรที่ปังปุริเย่มากแถมแจกให้ทั้งทีมเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะตัวสุดท้ายนะคะใน อี พี นี้เนาะเพื่อมันจะกระชับเวลานะคะก็จะเป็นในส่วนของน้องทับทิมของเรานั่นเองค่ะทับทิมนะคะไอเต้าไอเต้าตัวร้ายนะคะก็ มีหลายท็อปปิ้งเหมือนกันนะคะก็ตอนนี้เนี่ยก็ จะแนะนำทั้งสามท็อปปิ้งเลยนะคะทั้งสองทั้งสามท็อปปิ้งนะทุกคนก็แต่ละตัวนะคะแต่ละท็อปปิ้งเนี่ยก็ตามเงื่อนไขต่างๆเลยนะเช่นทั้งการอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อลงนะคะในส่วนของ เอ่อ arena เนาะหรือว่าในส่วนของลงด่านนั่นเองค่ะทุกคนโอ๊ยโอ๊ย แสงไฟมันตกนิดนึงนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนอยากจะใช้ทีมไหนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยอึดมากๆเลยค่ะสำหรับน้องทับทิมนะคะก็วันนี้นะคะจบไปประมาณเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใน อี พี ที่สองนะคะต่อมาเนี่ยเดี๋ยว อี พี ที่สามเนี่ยจะพยายามนะคะจะกระชับเวลาให้ไวกว่านี้เนาะก็จะพูดประมาณว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้เป็นท็อปปิ้งไหนกันบ้างนะคะสำหรับมือใหม่อ่ะเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะได้แบบว่าเออไม่ได้สุ่มหาตัวใหม่บางตัวแบบไม่ใช่ตัวติด meta แล้วหาตัวส่วนของท็อปปิ้งค่อนข้างยากเงี้ยค่ะเซฟก็จะมาอธิบายประมาณนี้แล้วก็ความรู้สึกในการเล่นของแต่ละตัวว่าเออตัวนี้น่าปั้นไหมทำไมถึงเราไม่ใช้ตัวนี้กันเพราะอะไรนะคะก็จะมีเหตุผลประกอบเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเออได้ตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะบางทีอาจจะลังเลแต่ไม่รู้ว่า เอ้ยตัวนี้ไม่ดียังไงหรือถ้าได้ตัวนี้มาสามารถใช้ไปก่อนได้หรือเปล่าเนาะหรือแบบว่าเออใช้ไปก่อนนะประมาณนี้แล้วค่อยหาตัวไหนเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะทุกคน เอาละค่ะก็ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างในดวงใจของคุณนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณการรับชมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย